มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พามาตัดขาเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งแน่นี่ ตัดแล้วเสื้อเห็ดถิ่มไว้ในป่า เบิ่งข้างหลังพุ้น เบิ่งข้างหลังพุ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ป่าผักอีตู่จอย อีตู่งามซาบลาบอยู่ มา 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 ตัดขาเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พี่สุวรรณลาวส่งอันข้อความมาหาลาวว่า ไอ้จอยว่าซั่น ตัดขาเห็ดนั่นระวังดีๆ เด้อเพิ่นว่า ขาเห็ดพี่นั่นเอามาดอกมีแต่ดอกงามๆ ดอกใหญ่ๆ แต่ว่ามีแต่หนอนเพิ่นว่า ตัดออกมามีแต่หนอน ขาจอย เห็ดจอยนั่น ส่วนน้อยสิมีหนอนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คันมีหนอนเฮาก็จำ เฮาก็จับได้แล้วว่ามันนิ่มหรือบ่นิ่มเนาะ แข็งปานใดแต่ว่าบีบเข้าไปมันก็ต้องรู้แล้ว ว่ามีหนอนหรือบ่มีหนอน กินข้างใน พี่นะ ทั้งเห็ดแดง เห็ดแดงนี่เก็บเอาแบบว่า ดอกใหญ่ๆ งามๆ นี่เก็บเอาแบบว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ลักเก็บ <laughs> เฮ็ดเป็นเด้ ลักเก็บ เห็ดไอ้ผึ้งเกาลัดนี่ โอ้ย เก็บหลายโพด ลักเก็บคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพราะว่าอยากพาพวกเจ้านั่นเก็บไอ้ งัดแบบว่าเห็ดผึ้งหวานแบบว่าม่วนๆ ฟินๆ ไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ทิดเพิ่นบอกกับหมู่เพิ่นอยู่ในบ้านแตกสวดๆ จ้ะ พู้น ขนาดเห็ดผึ้งแดงนี่ยังมัน ไอ้เห็ดผึ้งแดงเพิ่นว่า เห็ดไอ้นาแลสีแดงนี่ ก็ยังบ่มีเน่า คันมีเน่าเฮาบีบ จับขึ้นมานี่บีบขาก็รู้เลยล่ะจ้ะว่ามีหนอนหรือบ่มีหนอน แต่ว่าก็ส่วนน้อยเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อก็แข็งข้างนอกแข็งโป๊กอยู่ แต่ว่าข้างในนี่ก็เละตุ้มเป๊ะคือว่าบางเทื่อก็ได้ เห็ดไอ้นาแลสีแดงนี่ <coughs> นี่ นี่ ตัดให้เบิ่งเลยนี่ บ่มีหนอนจ้ะ เอ้า จับค่อยๆ หมวกหลุด โอ้ย ตอนงัดมันก็ งัดขึ้นมาซั่วสิได้เนาะจ้ะ เบิ่งแม่นหมวกหลุด เป็นไง พุ้นน่ะ เห็นนี่ ตัดออกนี่ขาขาวจั๊วะเลยนี่ ไม่มีหนอนจ้ะ ลงกะต่าไปเลย อ๋อ ตัดดอกน้อยๆ ก่อนพ่อแม่พี่น้องนี่ ตัดออกมานี่ขาขาวจั๊วะนี่ ส่งข้อความไปบอกพี่สุวรรณเพิ่นอยู่ นี่ ขาขาวจั๊วะ บ่มีหนอนก็แล้วกัน <laughs> มันได้พ้อซื่อๆ ดอก อีแม่ เบิ่งแน่นี่ นี่ นี่ ตัดให้เบิ่งเลยนี่จ้ะ นี่ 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 จนฮอดนี่ บ่มีหนอน ตัดไกลโพดพวกเจ้าบ่เห็น ถ้ามีหนอนจะไปโชว์ให้เบิ่งดอก พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องยาก บ่พากินดอกหนอนน่ะ ตั้งแต่บ่กินนั่นหนอนนั่นวิตามินในตัวนี่ก็อ้วนก็หลายคักอยู่ ขาขาวจั๊วะเลยเห็นบ่นี่ จะสิ โอ้ เอ้า ตัดออกบักหลายหนึ่ง นึกว่าเพิ่นสิมีหนอน บ่ได้แท้เพิ่นนิ่มน้ำ นี่นี่ อันนี้ก็เหลืองซื่อๆ นี่ เหลืองน้ำ บ่มีหนอนจะเหลืองซื่อๆ สิว่าเป็นหยังบ่มีหนอนคือตัดออกหลายแท้ บ่แม่นจะตัดออกให้เบิ่ง ขาวจั๊วะ เหลาปานเหลาดินสอนี่ เหลาแซ่บเหลาม่วน เอ้า จะแม่นตัดออกหลาย ตาก็เบิ่งแต่ดอกเห็ด ขาวจั๊วะ ดอกน้อยเพิ่นติดเอื้อยเพิ่นมานี่ อ๋อ นี่มัน <laughs> ดอกหลาน้องหลานี่ติดเอื้อยเพิ่นมา ขาวจั๊วะ ใส่ โอ้ มาตัดออกหลายแท้เธอเอ้ย พ่อแม่พี่น้องว่าจะแม่นตัดออกขาหลาย ออกขาน่ะ บางเทื่อก็ตาฟางตัดผิด ตัดทิด ผิดตัดถูกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตัวเว้านี่ก็ติดอ่างอยู่ เราออกนี่ สวยงามจ้ะ บ่มีหนอน ยายสุวรรณนั่นย่างอันป่าหนึ่งอัน เขาย่างร่องหนึ่งกลับคืนไปกลับคืนมา ลาวนี่ย่างผ่าป่า ย่างผ่าป่าแล้วก็โทรนำเฮาว่าบ่ได้เห็ด แม่ใหญ่นี่ลาวคักแท้ดอก เอาลาวไปเป็นหมู่พ่อแม่พี่น้อง เอาลาวไปจ่ายค่าน้ำมันซอย บ่แม่นหยังดอกจ้ะ เราจ่ายค่าน้ำมันซอย เราก็อยากเข้าป่า พาเราเข้าไป สวยงามจ้ะ สวยงาม โอ้ เจ็บขา อันนี้ก็แมงกินจ้ะนี่ นี่แมงกินนี่เป็นฮูโซโวนี่ แต่ว่าบ่มีหนอนจ้ะ แต่บ่ค่อยอยากสิพาตัดขาเห็ดโดนดอก เพราะว่าภาษาตัดขาเห็ดซื่อๆ ก็สิพาเบิ่งแต่โดนแต่ดี แต่ว่าบ่แม่นจ้ะ เพราะว่าพาให้ตัดให้เบิ่งซื่อๆ เนี่ยนี่ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ มันก็ขานี่ โอ้ แมงกินนูนกินอยู่ข้างใน กำลังจกกินอยู่ แต่ว่าบ่มีหนอนจ้ะ แต่แมงกินนูนลาวกินซื่อๆ พุ้นน่ะ ลุงตัดออกหลาย ก็รู้อยู่ว่าทางเมืองไทยบ่มีเนาะจ้ะ ต้องขอโทษขออภัย อันนี้เห็ดเผิ้งเกาลัด พุ้นน่ะ เบิ่งแล้วแน่พุ้นน่ะ ปานเห็ดเผิ้งหวาน ดอกบักใหญ่บักเต สุดยอด สุดยอด เบิ่งแน่นี่ บ่มีหนอนจ้ะ อันนี้ขาเห็ดที่พี่สุวรรณลาวเก็บ ลาวบ่เอา แต่ว่าจอยเอา เพราะว่าหยังฮู้บ่ บ่เอาจั่งใดพุ้น ขาวจูนพูนอยู่พุ้น เอามาอบเป็นอันนี้ เฮ็ดตำน้ำจิ้มขึ้นมาแล้วแซ่บแท้ บ่เอาได้จั่งใดพุ้นน่ะ มันบ่ได้แมงได้เน่า ที่จริงไอ้ดอกเห็ดน่ะแกะรังผึ้งออกก็เรียบร้อยแล้ว บ่ได้แมงได้เน่าเลยจ้ะ นี่จังสิมันเน่ามาแล้วจ้ะแต่ว่าบ่มีแมงกินจ้ะ บ่มีแมงกินจ้ะ นี่ ตัดออกให้เบิ่งเลยนี่ ขาขาวจุนพูนอยู่นี่ นี่เห็ดเผิ้งเกาลัด เดี๋ยวสิพาแกงเห็ดใส่หน่อไม้กินแซ่บๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามอีหลี ดอกเห็ดสวยงามมาก พู้นน่ะ เบิ่งสิตัดออกให้เบิ่งดีๆนี่ บ่มีแมงจ้ะ บ่มีแมงมีหยังกินเลย นี่นี่ เบิ่งแน่น่ะ บ่ สวยงามอลังการ เบิ่งแน่นี่ เหลาปานเหลาดินสอ พู้นน่ะ เย้ย เห็ดข่อย โอ้ย นี่เป็นฮูเป็นหยังนี่ก็บ่มีแมงกินนี่ ให้ดูได้เลย บ่มีแมงจ้ะ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งสามดอกนี่ ที่อยากให้เบิ่ง พ่อแม่พี่น้อง แป๊บนึงเลยจ้ะเด้อ สามดอกนี้ที่จะให้ดู เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ สุดยอดบ่พุ้นน่ะ โอ้ แตกหักพังหมด จอยเอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ สุดยอดบ่พวกเจ้าว่า สามดอกนี่ล้นกะต่า สุดยอดอีหลี เลิศอีหลีจ้ะพุ้น เดี๋ยวยับกะต่านี่เข้ามาใกล้ๆ ก่อนนี่ เจ้าสิได้เห็นนี่ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่เบิ่ง สามดอกนี่ เลยสิพังหมดดอกเห็ดจอยนะ เบิ่งแน่นะ พุ้นน่ะ สุดยอดบ่จ้า พุ้น เอ้ย เลิศอีหลี เลิศของดอกเห็ด ดอก โอ้ พังแตกหักหมด พุ้นน่ะ พุ้น สุดยอดจ้ะ สุดยอด เลิศเนาะจ้ะเนาะ เลิศอีหลี เอาใหม่ เอาใหม่ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ จอยจะอยากได้รูปภาพสวยๆ โชว์พวกเจ้า บ่แม่นหยังดอกพุ้น เอ้ย เต็มกะต่า ล้นมือเป็นตาหน่าย ดอกเห็ด ดอกเห็ดใหญ่ๆ พุ้น สองดอกนี่ สุดยอดบ่ ดอกนี่แฮงคักนี่ พุ้น เฮ้ย เลิศอีหลีจ้ะ สามดอกนี่นั่น ทั้งวันล้นกะต่า ดอกใหญ่คักหลาย เฮ้ย เอามา มาตัด อย่าลวดลายลีลา พวกเจ้าว่า เอามันแล้ว เอามันส่วง เบิ่งดูนี่ เบิ่งขาเพิ่นนี่ โอ้ย ภูมิใจขนาดดอกนี่ บ่มีแมงเจาะแม้แต่น้อยเดียว โอ้ย ดอกเดียวนี่สุดยอดเลย เลิศอีหลี ดอกนี้ ดอกนี้นี่ ดอกนี้เหลือง ตัดขาออก อ้าว มีแมลงเจาะ <laughs> จนว่าแตก มีแมลงเจาะจ้ะ สุดยอด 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 ดอกเดียว ตาข้างหลังพี่ ข้างหลังพี่เธอ นางงามนี่ นางงามนี่ต้องเอา เบิ่งนี่จ้ะ ไม่มีแมงเจาะ ไม่มีแมงเจาะแม้แต่หน่อยเดียว สุดยอดเลย เบิ่งแน่นี่ สุดยอด สุดยอด มันดอกเดียวนี่ สองดอกนี่ เอาหมุนกระตา บ่อยากพากพ่อแม่พี่น้องจ้า เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแน่ เอ้ย กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอให้พวกเจ้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง กลับลาไปด้วยเห็ดสวยๆ งามๆ จ้า ดอกนี้ ราชินีของป่า สองดอกนี้จ้ะ เลิศอีหลี เลิศสุดยอด เอา ไอ้สิหัวแตกหัวพังเธอ ลูกหลา ลูกสาวหลาฉัน โอ้ย ไปละจ้าพุ่น หล่นกระตาข่อย สุดยอดจ้า บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เลิศอีหลี